ตำบลบ้านล้อง 11:24 นาทีโอ้โหกันผู้หญิงหน่อยเฮ้ย วิ่งมาหากันได้ยังไงเป็นผู้หญิงไม่ได้
หัวมาข้างหน้าเลยครับ
ไปข้างหน้าไปดักหน้า ไปนั่งไกลๆไปนั่งไกลๆเอานั่งสาธุโอ้เอาศรัทธามากนี่ทันพอดีเลยจ้ะแม่ ก็เป็นความศรัทธานะฮะแม่หวาดเสียวกันจริงๆวิ่งกันมานี่เมื่อกี้จะชนสบงอยู่แล้ว
ประชาสัมพันธ์นะครับด้านหน้ามีคนท้องนะครับ
และขณะนี้เนี่ยเราอยู่กันเขตตำบลบ้านล้องนะฮะ บ้านข่อยตำบลบ้านล้องอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ ก็ตลอดเส้นทางเนี่ย ก็มีประชาชนมาจอดรถนะฮะนำสิ่งของต่างๆเนี่ยมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นกันตลอด แต่ว่าก็ ไม่ได้เยอะมากนะฮะเนื่องจากว่าในเขตพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ป่าเขาและนี่ก็เป็นคนท้องนะฮะมากราบไหว้พอหลวงปู่ท่านทราบเนี่ยท่านก็จะให้เอานมเอาขนมแล้วก็น้ำผึ้ง นะฮะ ให้เยอะๆเลยฮะแม่เอานี่อีกพี่พันขนมไปด้วย โหเอายูโรไปอีกกล่องนึง เอาให้เด็กด้วยเอาเด็กเอานี่ยูโรไป เอาโหนี่ฮะพี่พันเอาเด็กด้วยนมอีกแพ็คนึงเด็กโอ้โห หลวงปู่ท่านก็เมตตาฮะแม่นี่นะให้พี่พันเนี่ย กับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮะช่วยกันนะครับ เอาไปแจกท่านจะเมตตากับคนท้องนะแล้วก็คนแก่แล้วก็เด็ก
เด็กครับแล้วคนพิการครับพี่
คนพิการ เนี่ยท่านจะเมตตามากนะฮะ
ครับ
แล้วก็นำมา ให้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเยอะเลยน้ำพงน้ำผึ้งเนี่ยถ้าเห็นคนท้องเนี่ยฮะท่านเมตตาให้เลย แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็หน่วยกู้ภัยนะฮะไม่ว่าจะเป็น กู้ภัยทางหลวง ของอำเภองาว แล้วก็กู้ภัยจากอำเภองาวนะครับ กู้ภัยลือชา ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเป็นอาบัติกับท่านครับเดี๋ยวเป็นบาปเป็นกรรมด้วยพี่ครับ
ต้องให้ท่านย่างได้จ้ะ
อย่าให้ย่ำเดี๋ยวไปดักหน้าให้ท่านย่ำปูให้ท่านย่ำเฉย
ขอให้ท่านย่างได้
ก็มีฮะนำน้ำไปลงนะฮะในจุดต่างๆนะครับแล้วก็ลงไปในระบบลายกลุ่ม ของลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นเรียบร้อยนะฮะ ก็ ลงไว้ให้เป็นหลักฐานว่านำสิ่งของต่างๆที่เป็นของหลวงปู่เนี่ยนะฮะ ไปบริจาค หลวงตากันเยอะเลยนะฮะแล้วก็มีรถอยู่ด้านหลังเนี่ยประมาณเกือบ10 คัน ตอนนี้ก็กำลังนำน้ำแข็งเนี่ยใส่กันอยู่นะฮะ แม่ก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะฮะ รถ ก็อยู่บนเขาก็ไม่มีคนเท่าไหร่ มีแต่จอดรถมาดักหน้าเพื่อกราบไหว้ขอพรกันเป็นบางช่วง ครับแล้ววันนี้เนี่ยทั่วไทยนิวเรานำเสนอนะครับ เรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นนะครับ กันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเราเป็นสื่อสาธารณะที่ทุกเพจนะฮะ ทุกท่านทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำลิงก์สัญญาณไปออกอากาศได้อย่างฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย เราเป็นลูกศิษย์นะฮะเราไม่หวัง ผลประโยชน์แล้วก็ไม่แสวงผลกำไรจากยอดโฆษณา หรือเราไม่ต้องการที่จะทำช่อง YouTube หรือนำไป YouTube Live เราลงในเพจนะฮะ
ฟังนะคะ
เป็นเพจข่าวสาธารณะ
ทั่วไทยถ่ายทอดอยู่นะคะก็ดูไลฟ์สดได้ ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะ
ตาเจ้าคะ อันนี้ตาบอดเจ้าค่ะหลวงตา
ผ่านทาง Facebook Live อ่ะโหเอานี่เจอคนตาบอดนะฮะเป็นคนพิการ
ป่วยตาบอด ระวังลง
แหมท่านก็จะเมตตากับคนแก่คนพิการแล้วก็คนท้องรวมถึงเด็กน้อย
ยังถวาย
ท่านก็สั่งให้กู้ภัยนำนมมานะฮะ
ถวายค่ะ
นมหลังรถยังมีเยอะเลยครับหลังรถถ้าไม่พอ
วันนี้ก็เจอผู้พิการ
ก็นี่ฮะพี่พันธ์เป็นคนหยิบให้เองเลยนะฮะ
วันนี้ดูน่าสนใจ
แหม ต้องบอกเลยว่าพี่น้องชาวจังหวัดลำปางนี่มานั่งรอกันหลายชั่วโมงนะฮะวันนี้นี่โอ้โหอิ่มบุญกันเลยนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่โอ้นั่งรอนานยังจ้าคุณแม่จ๋า หลายชั่วโมงหรือยัง
รอทั้งวันแล้วเขาบอก
รอทั้งวันโอ้
ดีคุณยาย
เดี๋ยวเย็นนี้ไปทำวัดเย็นด้วยนะอยู่ในเขตงาวแน่นอนแต่ยังไม่รู้ว่าวัดไหนเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะ ประมาณบ่าย 2เดี๋ยวจะบอกผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะจ๊ะ
ทั่วไทยนิวตอนนี้ไลฟ์สดฟังไลฟ์สด
แม่
นะคะแล้วก็ของมูลนิธิอะไรไลฟ์สดแล้วก็ของ
แม่
YouTube
ต้องบอกเลยว่ามีทั้งน้ำทั้งนมนะฮะมีทั้งขนม
นะคะ
ดอกไม้ธูปเทียนมีครบเลยนะฮะและนี่โอ้โหเด็กน้อยก็มานะฮะเป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆนะฮะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่นะฮะแม่ชาวจังหวัดลำปางเนี่ยก็มานั่งรอกัน นะฮะเยอะพอสมควร อนุโมทนากับทุกท่านกันด้วยนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชม 11:38 นาทีนะฮะของวันศุกร์ที่ 2 เมษายน 2564 นะครับ และนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะสื่อสาธารณะที่นำเสนอเรื่องราวความศรัทธาในพระพุทธศาสนา นะฮะที่เหล่าพุทธศาสนิกชนเนี่ย ให้ความศรัทธาในพระธุดงค์ หรือว่าความศรัทธาในองค์หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธที่ท่านเดินธุดงค์จากจังหวัดนครพนมนะฮะ โดยท่านภาวนาว่าจะ มาที่สามเหลี่ยมทองคำ แล้วก็มุ่งหน้าอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งขณะนี้เนี่ยท่านกำลังเดินธุดงค์กลับจังหวัดนครพนมโดยวัย 72 ย่างเข้า 73แม่ต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่นะฮะ โอ้โหและนี่มีดอกไม้นะฮะมีน้ำโอ้โหงดงามจริงๆฮะและแต่ละคนนี่ต้องบอกเลยว่าหน้าใสไม่ต้องไปเกาหลีเลยเพราะว่าอิ่มบนกันทุกคนนะฮะ แม่ต้องบอกเลยว่า พี่น้องชาวอำเภองาวนะฮะจังหวัดลำปาง
เอาน้ำผึ้งมา
น้ำผึ้งด้วยขวดหนึ่งน้ำผึ้งหลังรถคันเหลือง เอาให้คนท้องนะฮะแม่หลวงตาท่านเมตตาคนท้องมากจริงๆนะฮะแม่ก็สั่งให้เอาน้ำผึ้งเอานมให้ 4-5 แพ็คเลยครับแม่ โอ้โห วันนี้